กลับเราจะมาบอกถึงวิธีการติดตั้งมุ้งลวดนะครับ มุ้งลวดแบบเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ตอนนี้ก็ได้รื้อ ออกจากถุงนะครับ แกะออกจากถุงเป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นผ้าเขานะครับ ผ้าตามขนาดที่ระบุไว้เลย ก็คือตามสเปคที่เราสั่งซื้อขั้นตอนแรกก็เอาไอ้แถบตัวที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ไปแปะเลยแปะก่อนเลยนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็อันที่สองก็แปะทับกันไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเอาหน้ากาวหันออกด้านนอก อันแรกนะเอากาวไปแปะที่ขอบประตูหน้าต่างก่อนนะครับ ตัวหลังแถบแม่เหล็ก พอติดเสร็จเราก็เอาอีกด้านหนึ่งสลับกันนะครับ แล้วก็เอาแปะอีก เอาแถบแม่เหล็กสัมผัสหน้ากัน แล้วก็ลอกกาวตรงแถบแม่เหล็กออกนะครับ แล้วก็เอามุ้งลวดเนี่ยไปทาบใส่กับกาวนะฮะ ทาบใส่กับกาวเสร็จเราก็ เอาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ไป ทาบทับนะครับ มันจะเป็นแกนพลาสติก แกนพลาสติกแบบ ออกจะประมาณสักเหนียวเหนียวแข็งแข็งนะครับ ทาบทับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงออกมา ใส่หัวมุมนะครับ แต่ละมุมมันจะมีช่องสอดให้อยู่นะครับ เป็น ตัดหัวมุมไม่ต้องตัด ชิดมากนะครับ ให้ห่างระหว่างหัวมุมต่อหัวมุมประมาณสัก1 เซนครึ่งเกือบเกือบ2 เซนเนี่ยฮะตรงนี้นะครับต้องห่างหน่อย ไม่งั้นมันจะชิดกันฝั่งนั้นเนี่ยเวลาไอตัวหัวมุมตรงนี้ยัดเข้าไปมันจะทำให้ ไอตัว แถบพลาสติกตัวนี้เนี่ยครับที่ผมตัดเนี่ยมันยาวเกินนะครับไม่ต้องกลัว นะมันจะ เอาชิดนะครับ เอาห่างๆอย่างนี้เลย แล้วเราจะเอาสวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ ตัวแถบหัวมุมตรงนี้แหละครับ ตัวเจ้าปัญหาก็คือเวลาเราเอาสอดเข้าร่องนะครับ ตัวเขาจะไปติดเดือยอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้งออย่างนี้ครับ ครั้งแรกนะครับที่ติดก็ไม่รู้วิธีการนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบานแรกครับนี่ฮะติดอย่างนี้เลยแล้วก็เอาตัวที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาแปะอยู่กับไอ้แถบแม่เหล็กที่เราวัดไว้นะครับ มันจะเป็นม้วนแถบแม่เหล็กให้ยาวๆนะตัวนั้นแหละครับ เอามาแปะก่อนนะฮะ ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ว่าแปะยังไงที่ไหนได้เอาแถบแม่เหล็กสัมผัสกันนะครับ อีกด้านหนึ่งที่มันมีกาวเอาแปะหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง พอปิดเสร็จสลับด้านนะครับ ตอนนี้ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้พอเราวัดได้ที่แล้วก็ให้เอามีดคัตเตอร์นี่กรีดตามร่องตามที่ เราต้องการได้เลยว่าเราจะเอา ห่างจากขอบแม่เหล็กประมาณไหนนะครับ ส่วนมากก็จะพอดีนะครับ มันถึงจะสวยงามก็ผมเลือกที่จะตัด ติดกับขอบแม่เหล็กเลย หรือก็ขอบวงกบนะครับนี่ฮะตัดออกเลยครับ ไม่ให้เหลือสูงอย่างนี้มันจะน่าเกลียดนะฮะ แล้วก็ ถือว่า ตัดออกแล้วก็ดูสวยงามนะครับ ตอนแรกๆอาจจะงงๆหน่อยนะฮะ นะฮะตัดออกมาเลยนะครับ ตัดออกให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะฮะเวลามันมี ใยห้อยตองแต่งมันน่าเกลียด